ทุกคนในโลกนี้มีลมหายใจเหมือนกัน นะ ใครจะเป็นอย่างไรตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยคนดีคนเลว ทุกคนมีลมหายใจมีธาตุดินน้ำไฟลมเหมือนกัน จิตที่ฟุ้งไปคิดไป ก็เอามาอยู่กับลมซะ เอามาอยู่กับลมไม่ได้จะเอาความสงบจริงๆจังๆแต่เอาปัญญา เอาปัญญาว่าจิตที่มาอยู่กับลมเนี่ยอยู่ได้ตลอดไหม ไม่ตลอด ใครจะเก่งแค่ไหนทำสมาธิเก่งแค่ไหนที่สุดก็ดับอยู่ดี นั่นแหละ คือปัญญาที่เห็น ตามความเป็นจริงว่า จิตนั้นเป็นของเปลี่ยนแปลงเป็นของเกิดเป็นของดับ ดังนั้นตัวตนของจิตก็มีชั่วคราวมีขึ้นแล้วก็หายไป สุขก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไปทุกข์ก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไป ร่างกายก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไป ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่มีการเกิดสิ่งนั้นจะมีการแปรเปลี่ยนและมีการดับ ตัวตนของมันก็มีชั่วคราว การที่ตัวตนมีชั่วคราวเนี่ยเรียกว่าเป็นอนัตตา ไม่ได้เป็นตัวตนถาวร นะ ดังนั้นตัวตนชั่วคราวตรงเนี้ยถ้าเราเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆเรื่อยๆ เห็นความจริงเรื่อยๆอย่างเนี้ย เราก็จะเบื่อหน่ายในสิ่งที่เรากำลังหลงว่าโอ้นี่เป็นของเราแต่จริงๆมันไม่ใช่ของเราเลย แล้วเราเป็นใคร เราก็หา พระเจ้าก็บอกว่า <coughs> วิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหา ตัตตลัสสัตโตตัตตลวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติ ฉันทะอันใดคือความพอใจอันใดในวิญญาณ ความพอใจอย่างยิ่งอันใดในวิญญาณความเพลินอันใดในวิญญาณความอยากอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณ การที่เข้าไปติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าผู้ยึดติด แต่นั้นมันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่กำลังเข้ามายึดติดสิ่งเหล่านี้ ว่าเป็นตัวเราของเรา ดังนั้นธรรมชาติเนี่ยพระองค์เรียกว่าผู้ยึดติด ดับ ความยึดได้ นะ ก็จะเข้าถึงธรรมชาติเดิมที่มีอยู่แล้วในพวกเราทุกคน อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ของเราและเข้าถึงสิ่งที่เป็นเรา